ยุคสงคราม ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานี บริบทภาพรวม ช่วงครึ่งแรกถึงกลางของศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นยุคที่อุบลราชธานีเผชิญกับผลกระทบจากสงครามระดับโลกสองครั้ง ได้แก่ สงครามโลกครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สงครามเวียดนาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า เหตุการณ์เหล่านี้นำมาซึ่งทั้งความสูญเสียและการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอย่างถาวร หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สอง การผ่านแดนเชลยศึก เหตุการณ์สำคัญ เมื่อญี่ปุ่นบุกครองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ใช้ไทยเป็นทางผ่านในการลำเลียงเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร โดยเฉพาะชาวอังกฤษและออสเตรเลีย เส้นทางหนึ่งที่ใช้คือผ่านจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อมุ่งสู่ภาคใต้และชายแดนพม่าในการสร้างทางรถไฟสายมรณะ หรือ Death Railway ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ เชลยศึกบางส่วนได้ถูกกักตัวชั่วคราว หรือเดินทางผ่านพื้นที่อุบลรัฐ หลังสงคราม เชลยศึกชาวอังกฤษได้สร้างอนุสาวรีย์แห่งความทรงจำ หรือ Memorial Monument ไว้ที่สวนทุ่งศรีเมือง เพื่อรำลึกถึงสหายผู้ล้มตาย และขอบคุณชาวอุบลราชธานีที่ให้การดูแล สอง สงครามเวียดนาม ฐานทัพอากาศสหรัฐ บริบท ในช่วงสงครามเย็น สหรัฐอเมริกาได้ขอใช้พื้นที่ไทยเป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร หนึ่งในฐานสำคัญคือ สนามบินทหารอุบลราชธานี ซึ่งถูกใช้เป็นฐานทัพอากาศของกองทัพอเมริกัน หรือยูบล Royal Thai Air Force Base ผลกระทบเชิงโครงสร้าง ด้านเศรษฐกิจ เกิดการจ้างงาน การค้ากับทหารอเมริกันในเมือง ด้านสาธารณูปโภค มีการสร้างถนน โรงพยาบาล สนามบินสมัยใหม่ ด้านวัฒนธรรม คนอุบลได้สัมผัสวัฒนธรรมตะวันตก เช่น ภาษา สื่อ ดนตรี ด้านเมืองขยายตัว จากเมืองชายแดนธรรมดา กลายเป็นเมืองยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาค ร่องรอยในปัจจุบัน อาคารโรงพยาบาลที่เคยใช้รองรับทหารอเมริกัน พื้นที่สนามบินบางส่วนยังใช้ในภารกิจทหารหรือพลเรือน เรื่องเล่าของชาวบ้านในรุ่นเก่าเกี่ยวกับชีวิตช่วงที่คนอเมริกันเดินในตลาดสด สรุป ยุคสงครามนำมาซึ่งความโกลาหลและโศกนาฏกรรม แต่ก็ผลักดันให้อุบลราชธานีก้าวสู่การเปลี่ยนทางด้านเศรษฐกิจ สาธารณูปโภค และวัฒนธรรม กลายเป็นเมืองสำคัญของภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ยุคปัจจุบัน มรดกวัฒนธรรม และเชิงธรรมชาติ จังหวัดอุบลราชธานี คำขวัญจังหวัด สะท้อนแก่นแท้ของอัตลักษณ์ เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี เสน่ห์ลือชื่อเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ คำขวัญนี้ไม่เพียงแต่ใช้ในการโปรโมทการท่องเที่ยว แต่ยังสื่อสารถึงมิติสามด้าน อันเป็นเอกลักษณ์ของอุบล ได้แก่ วัฒนธรรม ดอกบัว เทศกาล วิถีชาวพุทธ ธรรมชาติ แม่น้ำ พื้นป่า หินผา ประวัติศาสตร์โบราณ ภาพเขียนผาแต้ม แหล่งอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์ มรดกวัฒนธรรม เทศกาลเทียนพรรษา จัดขึ้นทุกปีในช่วงเข้าพรรษา ที่ทุ่งศรีเมือง ไฮไลท์คือขบวนแห่เทียนขนาดใหญ่ ซึ่งถูกแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง เทียนพรรษา เปรียบเสมือนมหกรรมศิลปะพื้นบ้าน ความศรัทธา ที่ผสมผสานทั้งช่างฝีมือ ชุมชน และวัดวาอาราม เป็นเทศกาลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศและต่างชาติ มรดกที่ต่อยอด มีการพัฒนาพิพิธภัณฑ์เทียนพรรษา สนับสนุนศิลปินช่างเทียนรุ่นใหม่ ผ่านการประกวดและทุนสร้างสรรค์ มรดกทางธรรมชาติ ดินแดนแห่งสายน้ำและผาหิน แม่น้ำสองสี มูลและโขง จุดบรรจบระหว่างแม่น้ำมูล น้ำสีเข้ม และแม่น้ำโขง น้ำสีเขียวฟ้า ตั้งอยู่ที่อำเภอโขงเจียม เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาชมได้ยาก สองสีน้ำไม่ผสมกัน กลายเป็นจุดชมวิวและแลนด์มาร์คยอดนิยมในภาคอีสาน แก่งหินและหาดทราย สามพันโบก หาดชมดาว และแก่งตะนะ เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติทางน้ำที่ยังคงความสมบูรณ์ จุดเด่นคือหินรูปทรงแปลกตา ที่เกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำ มรดกก่อนประวัติศาสตร์ ผาแต้ม ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติผาแต้ม อำเภอโขงเจียม มีภาพเขียนสีโบราณบนหน้าผายาวกว่า สามร้อย เมตร คาดว่ามีอายุมากกว่า สามพัน ปี บอกเล่าวิถีชีวิตมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ การจับปลา ล่าสัตว์ ลัทธิบูชา ถือเป็นหลักฐานชีวิตโบราณที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่ง ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ความสำคัญในยุคปัจจุบัน การท่องเที่ยว อุบลกลายเป็นจุดหมายปลายทางเชิงวัฒนธรรมธรรมชาติ เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ช่างเทียน ช่างฝีมือ ของที่ระลึก ผ้าไหมพื้นเมือง การศึกษาวิจัย ผาแต้ม ธรรมชาติลุ่มน้ำโขง การอนุรักษ์ ความภาคภูมิใจท้องถิ่น เชื่อมโยงอีสานลุ่มน้ำกับอารยธรรมโบราณและสมัยใหม่ สรุป จากรากเหง้าก่อนประวัติศาสตร์ ผ่านศิลปวัฒนธรรมเข้าพรรษา สู่ดินแดนที่แม่น้ำมาบรรจบ ผาเล่าขาน อุบลราชธานีในวันนี้ คือภาพสะท้อนของอดีตและอนาคตในคราวเดียวกัน ไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์จังหวัดอุบลราชธานี ยุคสมัย เหตุการณ์สำคัญ รายละเอียด โบราณ สมัยอาณาจักรขอม อยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรขอม ต่อมาสืบอิทธิพลมาจากกรุงศรีอยุธยา พบหลักฐานแหล่งอารยธรรมโบราณ เช่น ภาชนะฝังศพ ภาพเขียนผาแต้ม พศ สองพันสามร้อยสิบสี่ ถึง สองพันสามร้อยสามสิบห้า ยุคต้นรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่หนึ่ง ท้าวคำผง อพยพจากเวียงจันทร์ ตั้งถิ่นฐานที่ห้วยจาระแม ตั้งเมืองอุบลราชธานี พศ สองพันสามร้อยสามสิบห้า ได้รับพระราชทานนามเมืองว่า อุบลราชธานี และแต่งตั้งพระปทุมวรราชสุริยวงศ์เป็นเจ้าเมืองคนแรก รัชกาลที่หนึ่งถึงห้า พศ สองพันสามร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เป็นศูนย์กลางของมณฑลอีสาน เมืองเอกในระบบการปกครองหัวเมือง มีเจ้าเมืองสืบต่อกันสี่รุ่น ก่อนเข้าสู่ระบบข้าหลวงเทศาภิบาล สงครามโลกครั้งที่สอง พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ญี่ปุ่นใช้เส้นทางผ่านอุบล ลำเลียงเชลยศึก สร้างทางรถไฟ เชลยศึกอังกฤษสร้างอนุสรณ์ไว้ที่สวนทุ่งศรีเมือง เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ สงครามเวียดนาม พศ สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด สหรัฐอเมริกาใช้สนามบินอุบล เป็นฐานทัพอากาศ ส่งผลให้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ถนน สนามบิน เศรษฐกิจ พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง และ สองพันห้าร้อยสามสิบหก แยกพื้นที่บางส่วนเป็นจังหวัดยโสธร และอำนาจเจริญ อุบล จากเดิมเป็นจังหวัดใหญ่ที่สุดของไทย ถูกแบ่งเพื่อลดภาระการปกครอง ปัจจุบัน เป็นเมืองหลักด้านวัฒนธรรม ธรรมชาติ และประวัติศาสตร์ มีชื่อเสียงเรื่องเทศกาลเทียนพรรษา ผาแต้ม แม่น้ำสองสี ผ้าไหมอุบล และอารยธรรมอีสานใต้ สรุป จังหวัดอุบลราชธานี คือ จุดตัดของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ตั้งแต่ดินแดนโบราณ จนเป็นเมืองอพยพ ศูนย์กลางการปกครอง พื้นที่ยุทธศาสตร์สงคราม สู่เมืองมรดกแห่งอีสานในยุคปัจจุบัน